โดนครับ กัดผิดไปหนึ่งที เต็มคำครับ ครับผมก็ นี่เป็นปลาช่อนนะฮะ แล้วก็เป็น เหยื่อใหม่ครับเป็นกบยางนะฮะกบยางแก้คันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีขาด้วยนะครับแต่ตัวนี้ผมถอดขาออกคือตีแค่ใบสปรินอย่างเดียวนะฮะ ก็ ต้องการให้มันเงียบๆหน่อยนะฮะก็ สุดยอดเลยครับ ตีไปไม้แรกกัดเลยนะฮะ แล้วก็ตีตื้ออีก2-3ไม้ ก็กัดนะฮะ กัดกบยางนะครับผมกินเข้าไปเต็มคำเลยนะฮะ ก็เตรียมตัวติดตามกันได้นะฮะจะมีวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็ยังเป็น ตัวเทสอยู่นะครับ โอเคครับผมกบยางแก้คันครับ สุดยอดมากครับ